วันนี้นะครับอาจารย์จะพามาดูซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับหรือว่าแอปตัวหนึ่งที่รันอยู่บนมือถือ ซึ่งถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่เจ๋งมากเลยนะครับในการที่เราจะทำคลิปแนะนำการเดินทางให้กับเพื่อนๆหรือใครก็ตามนะครับว่าหากเราต้องการเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนั้น เราจะต้องเดินทางด้วย เครื่องบิน รถยนต์ หรือว่าเรืออย่างไรบ้างเนี่ยเราสามารถที่จะเอาภาพที่เป็นแอนิเมชันเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยได้นะครับ ตัวอย่างเช่นครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลองเปิดให้ดูนะครับจำว่ามันเจ๋งมากเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวนี้นะอาจารย์ลองดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นการจำลองนะครับว่าเราออกเดินทางจากกรุงเทพครับด้วยเครื่องบินนะแล้วก็ผ่านทางอำเภอต่างๆนะครับ ผ่านหนองเมือง ผ่านหนองบัวนะครับ สุดท้ายเรามาจบที่พิจิตรอะไรลักษณะแบบนี้ด้วยเครื่องบินนะครับแล้วเขาจะเห็นให้เราเห็นเนี่ยตัวรูทเส้นทางทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะอาจารย์ว่ามันเจ๋งมากเลยนะครับ เวลาที่เราต้องการที่จะอธิบายการเดินทางให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เราสามารถระบุจุดแวะพักได้ด้วยนะ แล้วก็จุดแวะแวะพักในแต่ละจุดนะครับ เราสามารถที่จะใส่รูปภาพที่เราอยากที่จะนำเสนอให้คนอื่นดูได้นะครับ เจ๋งมากเลยนะครับ ซอฟต์แวร์นี้ทำอย่างไรนะ เดี๋ยวเรามาดูการสาธิตกัน ก่อนอื่นเลยนะครับให้เรามาดูที่ตัวมือถือของเราก่อนนะครับ ตัวนี้อาจารย์ใช้ตัว Android นะครับ คิดว่าใน iOS ก็จะมีเหมือนกันนะครับนะ เดี๋ยวลองดู อาจารย์เปิดตัว Play Store นะครับ จากนั้นครับเราก็จะค้นชื่อซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Travelboast นะครับ Travelboast นะครับคลิกเข้าไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ในกรณีนี้ของทุกคนก็จะเป็นคำว่าติดตั้งนะ แต่ของอาจารย์เองเป็นคำว่าเปิด เพราะว่าอาจารย์ได้ติดตั้งซอฟต์แวร์หรือว่าแอปตัวนี้ลงไปที่เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ติดตั้งคลิกเลือกติดตั้งนะ แต่อาจารย์เสร็จแล้วนะครับ ขอคลิกที่ปุ่มเปิดได้เลยอขอเคลียร์แป๊บหนึ่งนะครับอ่าโอเค อันนี้คือหน้าจอของตัวแอปของเขานะครับ แล้วเล่นยังไงนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ เราจะกดปุ่ม Start ที่ด้านบนนะครับนะอ่าเริ่มแล้วก็กดเลยครับ เราก็บอกให้ซอฟต์แวร์รู้ว่าเราจะเริ่มเดินทางจากที่ไหนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลองค้นคำว่ากรุงเทพอ่าแค่พิมพ์คำว่า <laughs> กรุงยังไม่เสร็จเลยนะครับ ขึ้นละนะครับ เจอกรุงเทพครับ โอเค จะเดินทางจากกรุงเทพ แล้วจุดหมายปลายทางมันก็จะมากระพริบที่ destination นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปครับ เราจะลองไปเชียงใหม่นะครับ ลองดูซิทริปนี้เราจะเดินทางยาวๆเลยนะครับ ไปเชียงใหม่ เชียงใหม่ถ้าพิมพ์เป็นภาษาไทยอาจจะหาไม่เจอนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นหลายๆสถานที่เลย จะหาเชียงใหม่ไม่เจอหรือหาจังหวัดบางจังหวัดที่เราไม่เจอ ถ้าเราพิมพ์ด้วยภาษาไทยนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาก็คือ อาจารย์จะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับอ่าแบบนี้นะ เชียง นะครับ เราก็จะเจอเลยนะครับ มีแม่ริมเชียงใหม่อ่านะครับ มีเทศบาลเชียงราย เชียงคำ เชียงแสน เชียงของ มาแทบทุกเชียงเลยนะครับ ก็ถ้าไม่มีเชียงใหม่ตรงๆ เราก็ถือว่าเอาพิกัดเป็นแม่ริมเชียงใหม่แล้วกันนะ เราก็คลิกที่แม่ริมเชียงใหม่นะครับ จากนั้นครับ เราก็จะลองย่อนะครับนะ แผนที่ลงมาเราก็เห็นได้ว่ามันก็จะเป็นรูทเส้นตรงแบบนี้เลยนะครับ ถ้าการเดินทางของเรานะครับ เราอยากให้เป็นเส้นตรงแบบนี้ ก็จบเลยก็ถือว่าจบนะ เราก็จะกดปุ่ม play มันจะทำการวิวแผนที่เราดูนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลองกด play ดูนะครับ ต้นทางเราเป็นรถยนต์นะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ เป็นรูปรถยนต์นะครับ แล้วมันจะไปผ่านจังหวัดต่างๆ ให้เราเห็นว่าเออนะ มันจะถึงเชียงใหม่พวกเราจะเดินทางกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราคิดว่าเราถูกใจวิดีโอที่เขาพรีวิวมาตรงนี้นะครับ เราสามารถกดปุ่ม Save Video to Camera Roll ได้เลยนะครับ มันจะเซฟไว้ในตัว Gallery ในเครื่องของเรานะครับนะ แต่ถ้าเรายังไม่ถูกใจนะครับ กดปุ่ม Back ที่ด้านล่างหรือว่าลูกศรชี้มาทางด้านซ้ายมือนะครับ ทีหนึ่งมันก็จะกลับมาที่หน้าจอนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์ขอขยายแผนที่ออกไปนะครับอ่าคราวนี้พาเล่นขั้น Advanced มากขึ้นเนาะ ตอนนี้เรารู้ต้นทางและปลายทางที่เราจะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ครับสมมุติว่าจะบอกว่าการเดินทางตรงนี้อาจารย์อยากไปแวะที่ลพบุรีก่อนนะครับ เราก็จะใช้นิ้วของเราเนี่ยครับไปแตะที่เส้นสีส้มนะครับนะแล้วก็ลากค้างไว้นะครับโทษทีครับลากไปที่ลพบุรีอ่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่ามันได้เกิดจุดเหมือนว่าเป็นจุดแวะพักของเรานะว่ามันจะไปที่ลพบุรีละนะครับ เดินเดินทางจากกรุงเทพด้วยรถยนต์ครับนะอพอไปถึงลพบุรีเราก็คลิกปุ่มสีเหลืองนะครับค้างไว้ประมาณสองวินะครับ เขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะใช้พาหนะใดในการเดินทางต่อไหมนะครับ อาจารย์บอกว่าเอ๊ะไปถึงลพบุรีแล้วนะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นรถ รถอ่าเป็นรถอ่าเหมือนรถแวนแล้วกันนะเราก็เลือกดูนะครับเราจะเอาเป็นรถบ้านอ่าอ่าแบบนี้นะอ่าเราชอบนะครับเราเอารถรถบ้านคันแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่ม back กลับมาครับลูกศรชี้มาทางด้านซ้ายด้านล่างนะครับนะอ่าโอเคเห็นไหมครับจากกรุงเทพไปรถยนต์แล้วก็ไปเปลี่ยนรถแวนที่ลพบุรีเนาะอ่าจากนั้นเราก็จะมาจับที่เส้นนะครับแล้วก็ลากเข้ามาที่นครสวรรค์นะครับแตะที่เส้นนะอ่าโทษทีครับพอดีมือมืออันนี้นิดหนึ่งอ่ามาเลี้ยวมาที่นครสวรรค์นะครับอ่าพอมานครสวรรค์ปุ๊บเราจะยังไงต่อเราอยากที่จะอ่าลองคลิกเข้าไปดูแตะหนึ่งทีนะครับอ่าแตะอ่า double click เข้ามานะครับตรงนี้เขาก็จากนครสวรรค์เนี่ยเราจะเดินทางด้วยรถอะไรต่อไหมนะครับอย่างเช่นเราบอกว่าเราจะเป็นรถรถรถบัสละกันนะครับเอารถบัสสีเหลืองเท่ๆเลยนะครับเราก็เลือกแบบนี้นะครับเก๋มากเลยนะครับเราก็กด back ย้อนกลับมานะครับแล้วก็ขอไปนิดนึงเราสามารถแทรกรูปได้นะครับว่าถ้าเราไปแวะนครสวรรค์เนี่ยเราอยากให้เพื่อนเราไปซื้อโมจิมาฝากด้วยนะหรือเราจะแวะทานโมจิกันเราก็ double click เข้าไปที่รูปรถอีกทีหนึ่งคลิกค้างไว้ประมาณสองวินะครับโทษทีครับเราก็มาดูเอฟเฟกต์มีอะไรให้เราเลือกไหมนะครับเอฟเฟกต์ที่ของฟรีนะก็จะมีเป็นแบบพื้นที่เปล่าๆแล้วก็มีกล่องของขวัญอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเรามาดูที่ annotation นะครับอ่าตรงนี้ก็จะมีการใส่พวกอ่าเป็นโน้ตต่างๆได้นะครับอาจารย์ขอคลิกบวกที่รูปกล้องถ่ายรูปนะเครื่องหมายบวกนะครับอาจารย์บอกว่าอืมมานครสวรรค์ทั้งทีนะเรามาต้องแวะโมจินะครับอาจารย์ก็คลิกที่รูปโมจินะครับแล้วก็ apply อ่า apply นะครับแล้วก็โอเคนะครับเราชอบรูปโมจินี้นะครับแล้วก็ back กลับมาครับเพื่อเป็นการบอกให้รู้ว่าถ้ามานครสวรรค์แล้วนะอ่าก็แวะซื้อโมจิก่อนนะครับจากนั้นเราก็จะเดินทางต่อด้วยรถบัสสีเหลืองนะครับไปที่พิษณุโลกครับอาจารย์ก็คลิกที่เส้นแล้วลากมาที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็กดที่ปุ่มสีเหลืองค้างไว้ประมาณสองวินาทีนะครับอาอาจารย์ก็มาเราจะเปลี่ยนการเดินทางครับเป็นเครื่องบินอ่าแล้วเราก็เลือกเป็นเครื่องบินสีขาวจากพิษณุโลกนะครับนะแล้วก็กดปุ่มย้อนกลับมานิดนึงได้เครื่องบินละแตะค้างไว้นะครับแล้วก็มาที่ annotation อีกทีหนึ่งเพิ่มรูปครับอขอแวะซื้อกล้วยตากพิษณุโลกหน่อยนะครับแล้วก็ apply ครับ รูปที่ได้มานะครับกล้วยตากจิราพรอร่อยมากนะครับพิษณุโลกนะอ่าเราก็ไปอุดหนุนกันนะครับแล้วก็กดเครื่องหมายถูกครับเราเอารูปนี้นะครับโอเคเลยนะครับแล้วก็กดลูกศรย้อนกลับมาทางด้านซ้ายทางด้านล่างนะครับโอเคครับตอนนี้เรามาถึงพิษณุโลกแล้วแล้วก็จันคิดว่าเราก็คงจะบินยาวจากพิษณุโลกไปถึงเชียงใหม่เลยนะครับตอนนี้เราก็เห็นรูทของเราทั้งหมดแล้วนะครับว่าเรามีการใช้รถใช้ยานพาหนะประเภทใดบ้าง จากเดินทางจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่นะครับเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยนะครับเรามาดูผลลัพธ์เราลองพรีวิวนิดนึงนะลองกดปุ่ม Play เลยครับ อรอสักครู่นะครับระบบก็จะทำการ simulate การเดินทางให้เราเห็นไหมครับ มาแวะซื้อโมจินะ มาพิษณุโลกแวะซื้อกล้วยด้วยนะครับจากนั้นครับบินยาวต่อไปเลยครับจากพิษณุโลกถึงเชียงใหม่ นะครับก็จะเห็นเส้นทางแบบนี้ เป็นไงครับเจ๋งไหมครับนะดูอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับมารถส่วนตัวต่อรถแวน ซื้อโมจิที่ นครสวรรค์นะซื้อกล้วยที่พิษณุโลกครับแล้วก็บินยาวด้วยเครื่องบินมาที่เชียงใหม่ลักษณะแบบนี้ครับอ่านะด้านล่างครับด้านล่างยังมีให้เราปรับ option ได้อีกเล็กน้อยนะครับเช่น video length ก็คือความยาวของวิดีโอนะครับเราต้องการให้วิดีโอนี้มีความยาวเท่าไหร่นะเจ็ดวินาทีถ้าเราบอกว่าต้องการให้ยาวมากกว่านี้เราก็เลื่อนนะครับ ของอาจารย์ก็เลื่อนมาเป็น สิบห้า สิบหก วิอ่าโดยประมาณนะมันก็จะดูภาพที่ช้าลงนะครับ คราวนี้ตัว model size ตัว model size ก็คือขนาดของรถต่างๆเนี่ยเราโอเคไหมอยากให้มันใหญ่ขึ้นไหมอ่าอาจารย์เนี่ยอาจารย์ลากเข้ามานะครับ หรือจะให้มันเล็กลง นะครับเราสามารถเลือก model size ที่เราชอบได้เลยนะครับถ้าเราคิดว่าประมาณนี้ถูกต้องสวยงามแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะ เซฟได้เลยนะกดปุ่มเซฟทางด้านล่างนะครับ Save Video to Camera Roll นะครับ รอสักครู่นะครับเราก็จะได้วิดีโอเท่ๆเนี่ยครับส่งไปให้เพื่อนดูเลยนะครับเจ๋งมากเลยนะครับถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่รันบนมือถือแล้วก็สามารถที่จะจำลองนะครับ การเดินทางให้เพื่อนหรือว่าผู้ร่วมทริปเราเนี่ยเข้าใจ แผนการเดินทางของเราได้เป็นอย่างดีนะครับนะโอเคครับเรียบร้อยดีครับวิดีโอถูกเซฟลงละคราวนี้วิดีโอไปอยู่ที่ไหนครับ วิดีโอเราก็ลองเข้ามาดูที่ แกลเลอรี่ดูนะ นะครับ เดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าโอเคครับมาดูปึ๊บ อ่ามาดูวิดีโอของเรานะครับวิดีโอล่าสุดนะครับ อ่าลองคลิกดู นะครับ จากกรุงเทพครับเดินทางด้วยรถส่วนตัวต่อด้วยรถแวนซื้อโมจินะครับ อ่าแวะพิษณุโลกซื้อกล้วยตากแล้วก็เจ๋งเลยนะครับ วิดีโอที่เราเห็นเนี่ย อาจารย์คิดว่ายอมรับได้นะ เขามีการใส่โลโก้ของเขา Travelboast นะครับ ขึ้นมาตรงมุมซ้ายบนถือว่าเล็กมากเลย กับผลงานที่เราได้ผมคิดว่าเหมาะมากเลย แล้วก็น่านำไปใช้งานนะครับ วิดีโอคลิปนี้นะครับก็ถือว่าได้แนะนำพวกเรานะครับให้รู้จักเครื่องมือดีๆ เพื่อช่วยในการทำงานหรือการเรียนหรือว่า ใช้ชีวิตส่วนตัวได้ อย่างมีความสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เข้ามาดูมาดูวิดีโอคลิปนี้เป็นครั้งแรก อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับนะ เผื่อในอนาคตมีวิดีโอดีๆ ท่านจะไม่พลาดองค์ความรู้ดีๆ ถัดไป ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ